ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตอนนั้น Jordan Mechner เป็นเด็กหนุ่มที่หลงใหลทั้งการทำเกม ทั้งภาพยนตร์ ทั้งศิลปะการเคลื่อนไหว หลังจากประสบความสำเร็จกับเกม Karateka เขาก็เริ่มมองหาโปรเจกต์ถัดไป โปรเจกต์ที่เขาอยากจะทำให้เหมือนหนังผจญภัยแต่เล่นได้จริง และนั่นทำให้เขาหยิบแรงบันดาลใจจากหลายอย่างมาก ตั้งแต่เรื่องพันหนึ่งราตรี One Thousand and One Nights ไปจนถึงหนังอย่าง Raiders of the Lost Ark และ The Adventures of Robin Hood สิ่งที่เขาทำในยุคนั้นคือ เพราะเขาตัดสินใจถ่ายวิดีโอพี่ชายตัวเองวิ่ง กระโดด พุ่งตัว แล้วเอา footage มาวาดทับทีละเฟรม เพื่อสร้างการเคลื่อนไหวของตัวละครแบบสมจริงที่สุด สิ่งที่ทำให้ Prince of Persia ภาคแรก ไม่เหมือนใครในยุคนั้นคือเทคนิคที่ Mechner ใช้ในการทำแอนิเมชัน เขาใช้เทคนิค rotoscoping คือถ่ายวิดีโอการเคลื่อนไหวจริงของคน แล้ววาดทับทีละเฟรม คนที่โดนลากมาเป็นแบบให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่ชายของเขานั่นเอง มันเลยทำให้ท่ากระโดด ท่าวิ่ง ท่าตกหลุม ทุกอย่างสมจริงจนแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และที่เจ๋งยิ่งกว่านั้น Prince of Persia ภาคแรกถูก port ลงแทบทุกเครื่องที่มีอยู่บนโลก กว่า ยี่สิบ เวอร์ชัน นับเป็นหนึ่งในเกมที่ถูก port เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ภาคแรกประสบความสำเร็จมากกว่าที่คาดไว้ มันทั้งท้าทายโหดดุเดือด และให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังกระโดดหลบกับดักในหนังผจญภัยยุคเก่า
อยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดแบบละเอียด ลึกถึงที่มาที่คุณไม่อาจเคยรู้ อย่าลืมตามไปดูคลิปเต็มของเราใน Iconic-Q Podcast ทั้งเพจฟ้าและช่องแดงได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ทั้งความเข้มข้นและความสนุกเต็มๆ ที่คุณไม่อยากพลาด